โอเคครับ ตะกี้เราก็สมัคร Gmail ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ส่งอีเมลแล้วก็รับอีเมล เดี๋ยววันนี้มีคะแนน 10 คะแนนนะครับสำหรับการที่ส่งอีเมลมาถึงอาจารย์ได้สำหรับวันนี้ เริ่มเข้าอินเทอร์เน็ตครับ มาที่ Internet Explorer ครับผม จากนั้นตรง URL ตรงที่มีเลื่อนตรงด้านนั้นด้านบนนะครับ ตรงนั้นนะครับ พอดีเป็น google.co.th อยู่แล้วในผลรอสักครู่ เครื่องกำลังโหลดอยู่ นะครับ วิธีการเข้าไปเช็คอีเมลหรือส่งอีเมลนั้นให้เลื่อนเมาส์มาที่ Gmail นะครับ Gmail คลิกเมาส์เข้าไปหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง นะครับ ตรงชื่อบัญชีผู้ใช้นะครับ ใครที่สมัครอีเมลแล้วก็ให้ใส่บัญชีผู้ใช้ภาษาอังกฤษลงไป จำได้ไหมเธอชื่ออะไร
พัชยาอ่อนสิริ
ปัชญา
เดี๋ยว
ปัชญา เลขอะไรต่อ จำใครจำมันครับ @gmail.com
แอดโดย
at ยก shift นะครับ กด shift ค้างไว้ ยกแค่ขึ้น โอเค gmail.com
ที่
นี่ Gmail เขียนอย่างนี้ พิมพ์ไป G A M เอ้ย G M A I L
หาว่าพอ
gmail.com
เนาะ
จุด จุดแล้วก็ com
ตัวอยู่ใจละอาจารย์
อยู่บนคีย์บอร์ดอะหาดูเอา <laughs> ไม่ถูก ไม่ถูก
กดยังไงครับ
จุดเจอไหม
จุดอยู่ใกล้เลข
นี่จุด
เอ้ถูนะถู
บอกไรก็ได้
นี่
เฮ้ย ไม่ต้องยกแค่โอเค .com com
C O L
นะครับ อันนี้ใส่รหัสผ่านลงไป ผ่าน อันนี้คือวิธีเราเข้าไปเช็คอีเมลนะ เราต้องทำอย่างนี้นะครับ โอเค
เห็นเนี่ยจังบา
บ่เป็นหยังผู้บอกอยู่
โอเค
คุยไปเลย
โอเค คลิกที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้ นะครับ เครื่องจะเข้าไปที่อีเมลของเรา นะในโปรดรอสักครู่ ดูที่ taskbar ข้างล่าง โปรแกรมกำลังโหลดหน้านี้อยู่นะครับ หรือมุมบนด้านขวาเห็นไหมครับ อันนี้จะเข้าแล้วครับ
ล้อเลียน
อันนี้เข้ามาที่ หน้าของอีเมลของเรานะครับ อีเมลของเราแล้ว จากนั้นวิธีการส่งอีเมลทำไงครับ อ่านดูแถวนี้มีอะไรบ้าง
จดหมาย
เวลาเราเขียนจดหมายคลิกที่ปุ่มไหนครับ
เขียนจดหมาย
เขียนจดหมาย
เขียนจดหมายเอาเมาส์คลิกที่ปุ่มเขียนจดหมายหนึ่งครั้งครับ ปึ๊บ เขียนถึงใครครับ เวลาจากหน้าซองเขียนถึงใคร
ถึงแม่
นั่นนี่
อันนี้อาจารย์ให้ส่งถึงใครครับ
ถึงอาจารย์
ให้ส่งถึงอาจารย์อีเมลอาจารย์รู้จักยังครับพิมพ์ลงไป intanin9@hotmail.com
INT
I N I N T H A
T
N I N
N I N 9
N I N 9 @hotmail.com
อัพเดต
สังเกตนะครับ ตัวอีเมลเราสมัครคนละที่นะครับ ของอาจารย์ใช้ Hotmail ของเธอใช้ Gmail Hot ของอาจารย์เป็น hotmail.com การสมัครเมลอื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับ .com
เจ้า
ของเพื่อนคนอื่นมีไหมครับ ถ้าสมมติเราจะส่งจดหมายนี้ไปหลายคนนะครับ ให้เพิ่มมาตรงนี้เพิ่มสำเนาครับ คลิกเมาส์ไปที่เพิ่มสำเนาหมายถึงว่า เพิ่มสำเนาไม่ได้อีกตัวหนึ่ง
แสดงยัง
เพิ่มสำเนานี่ครับ
ครับ
นะครับ เพิ่มสำเนาหมายถึงว่าเราจะส่งจดหมายฉบับนี้ไปที่คนอื่น เอาอีเมลเพื่อนที่สมัครไว้แล้วหนึ่งคนครับ มีใครมั่ง
ได้สมัคร
ใครสมัครแล้ว
นี่ไม่ไหว
ยังได้มัด
บอกไป มอสเลขอะไร อีเมลอะไร
P
PONT
P O N T
PON
P O N S A S A T O N
TON พงศธร
อะไรตอน
อะไร
111 1
พงศธร111 @gmail.com @gmail.com
เดา
ดาวตอนสวด
โอเค จากนั้นตรงคลิกตรงเรื่องหัวเรื่อง ถ้ามีชื่อคนอื่นก็ใส่ ลงไปได้นะครับ อันนี้ใส่หัวเรื่องครับ อันนี้คือชื่อเรื่องจดหมายนั่นเอง อันนี้ก็บอกว่า ใบงานที่หนึ่ง
ผมมันสิพิมพ์ได้ภาษาไทย
ส่งอีเมลให้อาจารย์ทราบครับ ส่งอีเมลผมให้อาจารย์ทราบครับพิมพ์ลงไป ไวรัสลงตับไปแล้ว ส่งอีเมล ของผมให้อาจารย์ทราบครับ ผมสมัครอีเมลได้แล้วครับเลยว่าไป
ส่ง โอ้จานภาษาไทยพิมพ์มาเป็น
ส่งอีเมลของผมให้อาจารย์ทราบครับ
แต่ละเอียดมากเลย
ไอ้ไม่มาล่าอยู่เซเลสูงเงิน
ขอผมให้อาจารย์
อีเมลของผมให้
อาจารย์ทราบ
รับ
ลาจ้า
โซโลอาบา
อืม โอเคตอนนี้เราก็ ถ้าให้เกียรติพิมพ์แล้วก็ copy ข้อความมา ตรงนี้คือช่องที่เขียนจดหมายนะครับเหมือนกระดาษเขียนจดหมายเวลาเราเขียนจดหมายให้แฟนเรานะ
นั่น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 
อันนี้ก็ส่งผมส่งขอส่งอีเมลของผมให้อาจารย์ทราบครับอีเมลของผมคือนี่ก็ copy มา copy มาก็ได้นะครับ
องค์กร
อันนี้ก็เขียนชื่อจริงเธอไปหน่อย ชื่อภาษาไทยพงศธรนามสกุลอะไรพิมพ์ลงไป
อ๋อว่ามันชื่อผมในการ
อ๋อของเธอชื่ออะไรนะ
ปัจจยาครับ
ปรัชญานี่ก๊อปนี่ก๊อปผิดตัว พงศธรนะ ของเธอปรัชญานะ
ครับ
ผมชื่อ ผมนายปรัชญานามสกุลอะไรเลขที่อีเมลคือ
วัด วิชายาออน
ผมนายปรัชญานามสกุล
งามงาม
อ่อนสุด
หน้าบนแห่งนี่แหละ
ช่างกล1/1เลขที่ว่าไป เฮ้ยพิมพ์เว้นวรรคหน่อยสิ เว้นวรรคหน่อยชื่อมันติดจริง
แต่งก่อนแต่งก่อนแน่
ช่างกล1/1เลขที่อะไรว่าไป
ตึ๊ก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 
เอกที่ตับตับ นับ
ตับหนึ่ง
ช่างกล1/1เลขที่
ครับตัวแดงยันอยู่ใส่ตัวยัน
1/1พิมพ์1 1
ครับ
1/1อ๋อเปลี่ยนภาษาไทยภาษาอังกฤษกัน1/1เลขที่ เป็นภาษาไทย
น้องอยู่บ้านไหนจิ
ที่อะไร
ผู้เฒ่าอยู่บ้านไหนจิ
เปลี่ยนภาษาอังกฤษกัน
เขาบอกว่าแถว
ที่ 26 โอเค
ว่าอยู่บ้าน
ตอนนี้เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราเขียนเสร็จแล้ว ดูนะครับเขียนเสร็จแล้วปุ๊บทำไงครับ
ตรง
คลิกที่ปุ่มไหน
ตรง
ส่งคลิกเอง คลิกที่ปุ่มส่งปุ๊บ เครื่องทำการส่งจดหมายไปนะครับ
ไปแล้วครับ
ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นี้อาจารย์เมื่ออาจารย์ได้รับอาจารย์ก็จะให้คะแนน นะ
ที่เลยที่
ให้คะแนนนะ10 คะแนน ทีนี้เมื่อเธอส่งอีเมลเสร็จแล้วปุ๊บ อย่าลืมออกจากระบบเดี๋ยวไปใช้เครื่องในห้องศูนย์บริการแล้วจะมีคนมาลักอีเมลของเธอไปใช้นะออกจากระบบทุกครั้ง ตะกี้เธอส่งอีเมลถึงใครมั่ง
ถึงอาจารย์ครับ
ถึงใครอีก
พงศธรครับ
พงศธรอยู่ไหน มาเธอมาเข้าดูได้เพื่อนส่งมาได้รับไหม
เย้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 
ไป
ดูได้พงศธรได้รับไหม
ได้เรียบร้อย
ทีนี้เราจะมาดูวิธีการรับอีเมล
บอกเลยพอดีเลย
พงศธร พงศธรเธอลองรับดูที่ว่าเพื่อนส่งมารับได้ไหม
โอเค
ใส่ชื่อบัญชีผู้ใช้เธอลงไป ภาษาอังกฤษ
ไม่คุย เอา
รอนาทีเดียวจบ
อยู่ในระบาย
พงศธร พงศธรป่ะ ฮะ
ไม่หรอครับ
ฮะชื่ออะไร
เออได้
ฮะเนี่ยพง
โอ้ สาธร
เออ
ร้านตัวอะไรตัวอะไร
5 บาท
นี่อย่างเลย
5 บาทคู่
อันนี้คือวิธีการ
ไม่เห็นว่าคิว
รับอีเมลนะครับเมื่อกี้เขาเพื่อนส่งมาแล้วเราลองรับอีเมลดู
นี่
ก็พิมพ์เข้าไปเหมือนกับตอนส่งอีเมลเหมือนกันนะแต่นี่เราพิมพ์เข้าไปดู พงศธร เลขอะไรต่อ มีไหม พงศธร 111 นะ@gmail.com @gmail.com ยกแค่ at shift ครับกด shift ตัว at shift shift ตัวนี้
เดี๋ยวนี้ครับ
โอเค gmail.com
ไปเนาะ
แมวแมว
Gmail เนี่ย Gmail นี่ก็ได้ ตัวเล็กตัวเล็ก มันติด Caps Lock อยู่วะ พิมพ์ Gmail
อะไรเนี่ย ของอยู่
@gmail.com mail
ไอ้
il.com dot dot ก็คือจุดนั่นเองนะครับ จุด com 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 นะเธอต้องจดเอาไว้นะครับ อีเมลของใครของมัน
โอ้
O M จากนั้นพิมพ์รหัสผ่านลงไปครับ รหัสผ่านที่พิมพ์ไปเครื่องจะไม่โชว์นะครับ จะเป็นดอกจันนะ ไม่ต้องตกใจเป็นดอกจันเป็นจุดเป็นอย่างเงี้ยจะไม่แสดง นะครับ พิมพ์รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้งาน เดี๋ยวสิอีเมลมาไหมตะกี้ใครส่งมานะ ฮะ
แบบที่
ปัชญาดูดิครับมีเห็นไหมมุมด้านบนเห็นไหมครับจดหมายปัชญา อะไรนะ่ะอ่อนนางามนะครับส่งจดหมายให้อาจารย์ทราบลองคลิกเข้าไปดูครับข้างในจดหมายมีอะไร คลิกโอเค นะ ส่งอีเมลให้อาจารย์ครับผมนายปัชญาอ่อนนางามครับช่างกล1 1เลขที่26อีเมลคือปัชญา37@gmail.com แสดงว่า อันนี้เราก็สามารถเปิดดูอีเมลได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้ววิธีการสมัครอีเมลการส่งอีเมลการรับอีเมลก็เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว คนอื่นสอบทีละคนนะครับ10 คะแนนสำหรับวันนี้ ไว้เท่านี้กันครับ
จาน